โอ้โหเหตุการณ์เยอะมากจริงๆมันเกิดขึ้นแบบว่าตลอดทุกวันแต่ว่ามันเพิ่งมามีกล้องที่ดูดคลิปง่าย เงื้อมือจะตบแฟนอะเหมือนฉากในซิทคอมเป็นคลิปล้านวิวคลิปแรกๆเลยก็งงเหมือนกัน น้องบอกว่าลูกค้าจากที่อื่นเข้ามาเยอะมากบางคนเขาก็บอกว่าเขามาจากใน TikTok นะมาซื้อน้ำขวดเดียวแล้วเขาก็ไป <laughs> ผมก็ดีใจนะที่เขาแบบว่าเออยังแวะเข้ามาหาเรายังมาเล่นกับเรา พวกร้านสะดวกซื้อเจ้าใหญ่ๆเขาก็เริ่มมาในรอบๆตัวเราผมก็ต้องการที่จะปรับตัวก็จะมี Delivery ป้าโทรให้ผมไปรับก็ได้นะหลายๆอย่างมันก็บังคับให้เราโต ตอนแรกอะติดกล้องวงจรปิดเพื่อ การขโมยทั่วไปตามเหมือนกับร้านชำทั่วไปแหละเริ่มต้นจากที่เราเงื้อมือจะตบแฟนอะใช่แล้วเปลี่ยนมาเป็นไหว้แทน
เหมือนกันแต่ผมคงไม่อยากทำให้พ่อผมผิดหวัง พ่อผมมักจะบอกผมเสมอว่าพ่อรู้นะว่าสังคมมันเฮงซวย
กลับไปดูแล้วก็ดูดคลิปเอามาลง story เพื่อนก็บอกว่าเอาไปลง TikTok ได้นะถ้ามึงไม่ลงกูขอลงนะอะไรเงี้ยก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาดูคลิปแบบว่าเป็นคลิปล้านวิวคลิปแรกๆเลยที่มีคนเข้ามาดูขนาดนั้นก็งงเหมือนกันลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็คลิปมันก็มากขึ้นคนก็เข้ามาดูตรงที่ว่ามันเป็นร้านเราใช่เพราะคนจำในมุมมุมมุมนี้ได้เหมือนฉากในซิทคอม โอ้โหเหตุการณ์เยอะมากจริงๆมันเกิดขึ้นแบบว่าตลอดทุกวันแต่ว่ามันมาเพิ่งมามีกล้องที่ดูดคลิปง่ายก็เมื่อไม่กี่ปีนี้เอง
ไม่มาครับ กดกดงี้ผมไม่มาแล้ว
คนรู้จักร้านจริงๆเลยก็จะเป็นคลิปที่ผมกดกระดิ่งเล่นกับลูกค้าจะมีลุงปานก่อนคลิปกดกระดิ่งแล้วก็จะมีแบบว่าป้าหลิมป้าหลิมเนี่ยจะอยู่ข้างบ้านเลย
ติดไปเบอร์ศูนย์มึงก็ต้องดู
เบอร์สองก็พอแล้ว
ไม่มี
ฝั่งไหนฝั่งนู้นเหรอ
เขาก็จะมาบ่อยกว่าคนอื่นเขาไข่เบอร์หนึ่งเบอร์ศูนย์อะไรอะครับที่ทำคลิปกับแกบ่อยอะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเป็นคลิปสดคลิปเรียวแล้วหูแกไม่ดีก็จะมีแค่แกที่แบบว่าพอตะโกนคุยกันแล้วมันเสียงดังมันก็กล้องวงจรปิดมันถึงได้ยินแกหูไม่ดีจริง <laughs> นี่ยังไม่รู้เลยพูดอะไร <laughs> รู้ไหมว่าตัวเองแบบคนรู้จักเยอะนะ รู้ไหม
ไม่รู้อะ แต่ว่ามี มีคนเขาก็ถามเหมือนกันนะ
แล้วก็จะเป็นแบบว่าพี่โน้ตพอแกดื่มมาเงี้ยแกก็จะเป็นคนสนุกวันนั้นแกเมามากับเพื่อนแกก็จะถือลำโพงบลูทูธเข้ามาด้วย แกก็มาเข้ามาเต้นในร้านเราคนที่ดูเขาก็ชอบกันคลิปที่แกทำกางเกงหลุดอ่ะตอนนั้นผมยังไม่สนิทกับแกดองคลิปไว้เป็นเป็นปีเลยเริ่มชวนแกคุยเริ่มตีสนิทกับแกค่อยขอแกว่าพี่ผมขอลงคลิปได้ไหมเขาก็ลงได้เลยแกก็ไม่ได้คิดอะไรแกก็แบบว่านึกว่าเป็นคลิปที่แกถ่ายลงเรียวตามปกติแต่พอลงไปแล้วมันไม่ใช่เป็นคลิปกางเกงหลุด ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นจุดขายมีมีคนเข้ามาถามว่าตั้งแต่ทำ TikTok มียอดขายเพิ่มขึ้นเยอะไหมตอนแรกเราก็แบบว่าปีสองปีแรกเราก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ใช่ก็จะเป็นลูกค้าเดิมๆลูกค้าในซอยแต่มาช่วงหลังๆอะลูกค้าเริ่มเข้ามาเล่นบางทีเราก็แอบตกใจว่ามาจากไหนกันแล้วบางทีเขาเล่นแล้วเราตั้งตัวไม่ทัน น้องบอกว่าลูกค้าจากที่อื่นเข้ามาเยอะมากบางคนเขาก็บอกว่าเขามาจากใน TikTok นะมาซื้อน้ำขวดเดียวแล้วเขาก็เขาก็ไป <laughs> ผมก็ดีใจนะที่เขาแบบว่าเออยังแวะเข้ามาหาเรายังมาเล่นกับเราก็ต้องบอกได้ว่าแบบว่าเป็นช่วยเพิ่มยอดขายให้เราในทางหนึ่งด้วย หลายๆอย่างมันก็บังคับให้เราโตพวกร้านสะดวกซื้อเจ้าใหญ่ๆเขาก็เริ่มมาในรอบๆตัวเราผมก็ต้องการที่จะแบบว่าปรับตัว สินค้าในร้านของผมอ่ะมันก็แตกต่างจากสินค้าเจ้าใหญ่ๆอยู่ตลาดมินิมินิอ่ะใช่เพราะของผมมันขายของสดด้วยขายผักด้วยขายของแห้งดองเค็มด้วยแบรนด์เจ้าใหญ่ๆผมก็ยังไม่เคยเห็นปลาทูเค็มนะก็จะมี Delivery ยังไม่ได้ทำจริงจังตอนแรกเขาก็จะโทรมาสั่งกับผมแล้วก็ฝากให้วินเอาไปส่งตามบ้านแต่ทีนี้วินมอเตอร์ไซค์ไม่ค่อยมีผมก็เลยต้องขับไปส่งเองลูกค้าเป็นลูกค้าตั้งแต่รุ่นรุ่นย่าแล้วนั่งมอไซค์มาไม่ถนัดผมก็เลยบอกกับเขาว่าป้าโทรให้ผมไปรับก็ได้นะไปรับฟรีครับผมไม่ได้ไม่ได้คิดตังค์ผมเพิ่งเอามอไซค์ไปทำรถซาเล้งผมก็เห็นว่าลูกค้าน่าจะนั่งสะดวกมากกว่าคล่อมมอไซค์ปกติรุ่นนี้มามาบ่อยแต่ว่าไม่ไม่ไม่ได้มีเยอะมากไม่ถึงยี่สิบคนเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานเขามาซื้อแทนเขาแล้วใช่รุ่นเขาส่วนใหญ่ก็เขาเรียกว่าอะไรนะจะมีแค่ไม่กี่คนที่ยังชอบทำกับข้าวอยู่ เรามาขอทำร้านต่อจากพ่อพ่อเขาก็ยังเห็นเราแบบเล่นอยู่ยังไม่ได้ปล่อยเราร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ ค่อยๆปล่อยทีละสิบ ยี่สิบ สามสิบเขาเห็นว่าเราตั้งใจทำจริงๆแล้วเขาถึงจะแบบว่าปล่อยให้เราร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ก็ยังติดเล่นอยู่แต่ว่าแบบว่าติดเล่นแล้วมันเริ่มเริ่มได้งานแล้วแล้วทีเนี้ยพอเราพอเราเล่นอ่ะเราก็จะไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่พอไม่ค่อยเครียดลูกค้าที่เข้ามาในร้านไม่เจอพ่อค้าหน้ามุ่ยอะไรเงี้ยเขาก็อยากซื้อกับเราเขามาเจอเราแบบว่ายิ้มแย้มคุยกับเขาแบบเป็นกันเองอะไรเงี้ยมันก็ทำให้แบบว่าบรรยากาศมันเปลี่ยนไปลูกค้าเขา happy เขามีความสุขกลับไปเขาก็กลับมาซื้อเราอีกแต่ก่อนอยากลงคลิปเกือบทุกวันใช่แต่ว่าพอเป็นแบบนั้นแล้วเรารู้สึกว่าเริ่มเครียดแล้วถ้าเราทำอะไรไปแล้วมันไม่สนุกมันเครียดมันก็เลย ไม่ไม่ไม่ทำดีกว่าพอผ่อนคลายมันก็เริ่มกลับมามีคลิปเหมือนเดิม